ครับผมพัชรพลแตงรื่นนะครับหรือ Alex Face ที่จริงแล้วเรื่องสิ่งแวดล้อมผมว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นประเด็นหลักเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าโลกเรามันมันสิ่งแวดล้อมเราอยู่ไม่ได้มันก็ทุกอย่างมันก็จบอะณตอนเนี้ยเราจะต้องจัดการยังไงกันดีกับกับปัญหาสิ่งแวดล้อมซึ่งมันก็ค่อนข้างจะแบบเป็นปัญหาซีเรียสขึ้นเรื่อยๆ แรงบันดาลใจในการออกแบบตัวนี้เป็น character เด็กที่มันกังวลกับโลกอนาคตอะไรแบบเนี้ยดูเป็น abstract abstract นิดนึงอะไรเงี้ย เราได้มีส่วนช่วยทำให้แบบโลกเราสะอาดขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยผมก็ ก็เชิญชวนแล้วกันครับ
ร่วมประมูลงานศิลปะ CE Love The Earth ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็นทรัลทำ ดอท คอม สแลช ซี